ไหนในกอง
ไปกันเดินบ้านเหรอ
ป้าวันไม่กล้าจะเชื่อ อันนี้ไอ้พึ่งอ่ะ
โอ้ยบริเวณคนละอย่างกัน
กรรมการหาแต้มได้ไหม อย่าเพิ่งไม่อย่าเพิ่ง
ไปก็ยังได้แพ้
แต่แล้วไม่ได้หรอมึงบอล
มาโคอะไรบ้าง
ไม่เมื่อกี้ไม่เอาจริงอะไรหาแต้ม
สามศูนย์
เจ้าผู้ใด ว้าว ถ้าเจ้าขามไปเอาอยู่
ยาเลยนะ โซ่หนา นู้นทุกอย่างเนี่ยเรื่องพวกแบบ ทำอยู่
เขาขามผู้เดียว เขาขามผู้เดียว
เขาขามสองคน
เขาขามเบิด
ขามเบิดเลยขนาด
เอา
ใครก็พม่าเลยวะ
ว้าเอาท่านดับเด็ด
ไอ้แรงที่ไหนวะ
เจ้าขามไปเอาอยู่
เป็นแรงที่มัน
ยกได้เหรอนะเออ
ไอ้สาม
ข้อสามคนในขามเบิดเลยตัว
แต่ว่าแต่แต่ว่าไอ้คนที่ว่าเนี่ยแต่ว่าสักแค่เดียวแต่ครับสักแค่เดียว
มาเสื้อแบบพวก ครับเสื้อแบบ
ยกพวก
สองร้อยเดียวมือร้อยเดียวเนี่ย
คนละสองร้อย
ว้ายเจ้าเสือเจ้าขามเลยเลือกเลย
เออว่า
ได้เหรอ
ให้เจ้าให้เจ้าเติมเจ้าขามเนี่ยคอยสามคนนี่ผู้หูนี่ล่ะนี่
เจ้าเสือมากไปยังไปบ่ได้จังหวะ
เอาว่า
หนึ่งสาม
หูกันกันดีกว่าดิ
ก็สามแบบว่าแก่พวก
นักมวยมาสู่เมื่อนี่นะสองเมื่อเลยนักมวยมาสู่เมื่อเลยนักมวยมาสู่
เอาว่ะเราคน
เอาอย่างที่นั้นหนึ่งสองสามเหนียวขวากระมอดเหนียว
เขาเอาเลยตีบอก
นี่ไฟก็พาที่จะมีร่างงานเลยเจ้า
ได้ก็เลยเป็นวัว สู้ไก่เนาะ เขามีแต่มวยบัตรเนาะ
เอาเอา
เย็นเช่นนี้ได้
เอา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 
อะไร
ไม่เอาต่อยไป
เอาอย่างนี้นะถ้าจะเอาเอาเตี้ยยกว่ะ
สามสาม
คอยคอยคอยบอกพี่ยกนี่
ได้ได้ได้
ไปไปทั้งเท่าเลย
เออ
แลกเกือบแลกขามเลยคิวใครเกือบ
เกือบเนี่ย
ได้ล่ะ
สามสาม
ค่อยจะทำก็ได้
เออเราทำเขาไม่
คือว่าซักแผลกันเดียวเนี่ย
คนบอกอะไรเนี่ย
ทั้งเท่าเลยเราป้าเราเท่า
ไม่ได้
เท่าเลย
เท่าทั้งเท่าไอ้เกือบคิว
ไอ้เบอร์โทรยังบอกพี่พี่เลย
ผมที่ที่ไอ้ร่วมด้วยช่วยกันเลยไม่ได้เราว่าเขาไม่ของที่
หนึ่งหกหกเก้า
หนึ่งหกเก้า
ไปจะม้วนปังปังเลยไปก็บอกยิ้วอีกละแลกเสือแลกตามกันดิ สงสารมัน สงสาร เอา
เอาหัวกันกันนี่มันจะวันดิเอาหัวกันกันนี่มันจะวันดิ พวกอะไรมันจะเต็ม
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เขาลักหนีแล้วเขาลักหนีแล้ว ทั้งทั้งเมียทั้งลูกไปแล้ว
คือโลกนอกพวกมา
เอาเอา ทั้งเมียทั้งลูกยอมเมื่อแล้ว ตั้งไงเจ้าครับ เอาเด็กมันเด็กมัน
การเที่ยวอะไร
อะไรแล้วอะไรครับ
ไปเยี่ยมแล้วจะเตะเตะแล้วเจ้า ไปเนี่ยไปเนี่ยผู้พิวเราพิวหัวใจเกินแล้วนี่
นะครับมาชมตะกร้อเดี่ยวนะครับ ตะกร้อเดี่ยวเสิร์ฟแปข้ามฟรีนะครับตรงนี้เป็นพม่านะครับ พม่า ปะทะเจ้าฟลุ๊คร้อยเอ็ดนะครับฝั่งโน้นนะครับ ฟลุ๊คร้อยเอ็ด ตอนนี้เจ้าฟลุ๊คร้อยเอ็ดขึ้นนำ หกต่อสามนะครับ ฟุกเสิร์ฟมาโอ้โหเปิดหัวลูกแรกเอาครับ โอ้โหเหลี่ยมหัวดีนะครับพม่า ครับพม่าปะทะฟลุ๊คร้อยเอ็ดนะครับ มาดูลูกเสิร์ฟของพม่าครับเสิร์ฟไปฟุกเปิดหัวลูกแรกลูกสองลูกสามยกล้นเสียหายเอาพม่าหนึ่งสองเอาง่ายไปฟุกบอกง่ายไปฟุกบอกง่ายไปสวนลูกแรกวิ่งตามทัน ครับหมุนตัวแล้วก็ตีมาข้ามหัวลูกนี้โอ้โห สุดยอด ครับ ทักทายทุกท่านนะครับเข้ามารับชม นะครับ หกต่อสามนะครับเอาครับกีฬาต้าน โรค โควิดนะครับ หนึ่งเก้านะครับใครว่างๆก็เชิญเข้ามาออก กำลังกายได้นะครับสนามป๋าเล็กคาแชร์นะครับสาธุประดิษฐ์ 34อันนี้โอ้ลูกเสิร์ฟครับ ลูกนี้หลอกหน้าเท้านะครับปั่นมาทางขวาสุดเรียบร้อยนะครับ พม่ารับไม่ได้ ครับไปแล้วครับแปดต่อสามฟุกร้อยเอ็ดวันนี้มาเดี่ยวครับเอาครับพม่า หนึ่ง สามโอ้โห ไม่ชัวร์ครับลูกทำ ครับเก้าต่อสามนะครับมาดูเกมเสิร์ฟมันจะฟลุ๊คร้อยเอ็ดเสิร์ฟมาอีกแล้วครับโอ้โหเอาอยู่ครับเอาอยู่โอ้โห สามต่อเก้านะครับตามหลังเซิร์ฟลูกนี้จะฟุกเป๋ครับเป๋ โอ้โห ปาดไม่ข้ามอีกแล้ว สี่ต่อเก้าครับไปครับขาซ้ายเจ้าฟุก ลากเข้ามา โอ้โห ครับ เก้าต่อสี่นะครับฟุกเสิร์ฟมา เอาครับพม่าพม่าพม่า เสิร์ฟไปครับฟุก เป๋ครับตรงนี้เป๋เอายกรถมาพม่าพม่าโอ้โห ใส่รองเท้าข้างเดียวนะครับตามสไตล์พม่า เก้าต่อสี่ เสิร์ฟมาโอ้โหลูกเสิร์ฟ ลูกเสิร์ฟมีร้ายกาจจริงๆ จะฟุกไรดูใหม่ดูใหม่ สิบต่อสี่ เสิร์ฟมา โอ้โห ลูกนี้พม่าบอกออออนะครับ ผมว่าลงนะครับ เสิร์ฟไป เอาครับห้าต่อสิบนะครับ หกต่อสิบนะครับเสิร์ฟไป โอ้ยเจียวเฉยลูกนี้ โอ้โหเจียวได้เป็นแต้มนะครับ เจ็ดต่อสิบ สิบต่อสิบนะครับเอาครับเสิร์ฟยังไงครับหยอดใช่ไหมฟุกบอกหยอดใช่ไหม หยอดใช่ไหม โอ้โห สิบต่อเจ็ดนะครับเอาครับมาดูฟุกเสิร์ฟมา พม่าเอาครับพม่าพม่า พม่าเนี่ยครับ พระรามสามนะครับพม่า ใช้วิชาตัวเบานะครับลูกขึ้นเดียว ทักทายอภิทักษ์นะครับบุญถนอมแล้วก็เทวันจอมไพศรีนะครับ ทักทายทุกท่านนะครับยังไม่หลับไม่นอนนะครับวัชระนะครับ ชัดเจนชัดเจนนะครับ เอาครับ สิบต่อเจ็ดนะครับเอาครับเสิร์ฟมา เปิดหัวลูกแรกเอาครับยังไง โอ้โห ลีลาตอนนี้เริ่มโชว์แล้วแต้มตามหลังอยู่สามแต้ม เอามา ปุ้ยอรัญญานะครับทักทายเอาครับยังไงฟุกเพชรเกษมเอ้ยไม่ใช่ฟุกร้อยเอ็ดสวนครับลูกแรกโอ้โห สวนโป้งเดียวฝั่งนู้นกลับตัวไม่ทันนะครับ เจ้าฟุกร้อยเอ็ดตอนนี้โดนพม่าไล่จี้มาแปดต่อสิบ ทักทายมานนท์สินใหม่นะสินใหม่นะครับ
ไปตีแรกกับป่ามอส
เซียนตีขาใหญ่เตะเจอใครครับ
ป่ามอสไง
เสี่ยมอสน่าจะเป็นเสี่ยมอสนะครับคู่อรินะครับ
เก็บเหล็กแล้ว ป่าเตี้ยโอโดนยกให้ป่ามอส
ครับฟุกเพชรเกษม
ตีเซียนตีนี่ให้
ฟุก
คาฟิล
ไม่ใช่เพชรเกษมฟุกร้อยเอ็ด เอาพม่าพม่าเจียวได้ครับเจียวได้แล้วแล้วปาติดหัวไม่ตายครับเหนียวเหนียวใช่ไหมฟุกบอกไม่ตายไม่ตาย
กระทืบ
ไม่ตายใช่ไหม โอ้โห ตอนนี้ กว่าจะตายนะครับ โอ้โห สูสีนะครับคู่นี้ แต่ฝั่งนู้นจะเสิร์ฟดีกว่านะครับฝั่งเจ้าฟุก ฟุกร้อยเอ็ดเสิร์ฟดีกว่า สิบต่อแปดดูลูกเสิร์ฟครับมาแล้วครับ ออกครับ แปดต่อสิบ สิบต่อแปดนะครับ เสิร์ฟมาตรงนี้เอาครับประมาณเอาอยู่ยังเอาลูกเสิร์ฟอยู่ลูกนี้หยอดฟุก โอ้โห สิบเอ็ดต่อแปดนะครับเจ็บโอ้หลงครับโอ้หลง ต้องบอกว่าหลงทางจริงนะครับลูกเสิร์ฟ ครับสองต่อแปดนะครับลูกเดียวครับลูกเดียวลูกเดียว เกมไหมไม่เกม ยังล็อกอยู่ ทักทายป๊อปคอร์นนะครับแล้วก็สอเสิร์ชนะครับ มานนท์สินใหม่ สินใหม่ครับขออภัยเอาครับประมา หนึ่งสองสามติดเขาเอาฟุกร้อยเอ็ดติดติดไหมติดเอา ได้ได้ครับได้เฉยไม่ตายได้ตายไม่ตายกูตายเองกับฟุกบอกโอ้โห เก้าต่อสิบสองนะครับ เก้าต่อสิบสองครับเสิร์ฟไป ฟุกแทงเขาเอาครับ กระทืบติดเข่าเฉยเลย โอ้โหช็อตนี้เป็นแต้มตอนนี้ไล่มาสิบต่อสิบสอง ครับชักไม่แน่นะครับ ตามหลังอยู่สองแต้ม เกมสิบสามไม่มีดิว ใส่ไปครับ ฟุกลูกแรกลูกสอง ลูกสามมงใส่เน็ต อ๋อตอนนี้ไล่มาเป็นสิบเอ็ด ต่อสิบสอง ขอแต้มเดียวตีเสมอนะครับแต้มเดียวตีเสมอ อ๋อเสิร์ฟไปลูกนี้ฟุก ฟุก ลูกเดียวเกมนะครับสิบสองต่อสิบเอ็ด เสิร์ฟมา ออกครับลูกนี้ สิบเอ็ดต่อสิบสอง ตอนนี้ตีเสมอเรียบร้อยครับสิบสองต่อสิบสอง อ๋อครับลูกเดียวเกมนะครับแมตช์พอยต์ครั้งแรกนะครับ ฟุกพลาดไม่ได้นะครับฟุก เสียดายครับพม่า ทักทายนายหนึ่งคนเดิมนะครับ สวัสดีนายปกป้องนะครับยังไม่หลับไม่นอนนะครับเตี่ยยาว สิบสองต่อสิบสองครับเสิร์ฟมาตรงนี้พม่า โอ้โห เกี่ยวได้นี่เป็นเรื่องนะครับเกมแน่นอนเกี่ยวได้
มึงนี่ก็จะเอาดีอย่างเดียวเลยนะมึงนี่นะ ไอ้เหี้ยตะกร้อเอายังตะกร้อเอาไม่ได้บอกดีอีกไอ้โมดิ
สิบสองต่อสิบสองครับ โอ้พม่ายังเอาอยู่ครับโอ้ยังเอาอยู่ครับ เรียบร้อย
มาตำรวจมามาพี่เอา
โอ้สูสีนะครับ
หกไปหกไป
โอเคนะครับตัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวเข้ามารับชมใหม่นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวมารับรับชมใหม่นะครับเดี๋ยวตัดคลิปก่อนสวัสดีครับ